วอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์นั้นมีความหวังที่จะพลิกเอาชนะทัพสาวไทยได้ เพื่อให้ได้เหรียญทองซีเกมส์นะครับ หลังทัพสาวไทยนั้นเข้าเป็นที่1ของกลุ่ม โดยเป็นการชนะ3นัดรวด ต้องเข้ามาโคจรเจอกับสาวฟิลิปปินส์ที่เข้าเป็นอันดับ2ของอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เสาร์นี้ทั้งคู่จะเจอกันเวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับ ในรอบรองชนะเลิศ ชาติที่เข้ามาทั้ง4ชาตินั้นล้วนเก่งกันหมดเลยนะครับ ท่านั้นไม่ผ่านเข้ารอบมาจนถึงตอนนี้เราก็ประมาทคู่ต่อสู้ในแต่ละชาติไม่ได้เลย เราก็เล่นไปตามเกมของเราที่เคยเล่นไปนะครับ แล้วเราก็จะเป็นฝ่ายชนะได้ ผมคิดว่าไทยนั้นก็ต้องปรับการเล่นที่ดีกว่านี้อีกนิดหนึ่ง รู้ๆอยู่นะครับว่าเวียดนามกับฟิลิปปินส์นั้นมีความกระหายที่อยากจะชนะเรา อยากจะเหนือเราให้ได้ เพื่อคว้าเหรียญทองซีเกมส์นะครับ สำหรับรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับ อินโดนีเซียนั้นเจอกับเวียดนามถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด สาวไทยนั้นก็ต้องมาโคจรเจอกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศเหรียญทองแดงซีเกมส์นะครับ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์นั้นก็ต้องมาโคจรเจอกับสาวไทยที่ผลงานดี ชนะ3นัดรวด ทำให้มีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ให้มีความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ไม่เป็นการที่เสียเวลาในการรับฟังนั้น เราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลย ฉันรู้ว่ารอบ4ทีมสุดท้าย แต่ฉันก็ยังหวังว่าฉันอยากจะได้เหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อย เพื่อผู้ที่เยาะเย้ยโค้ชจะได้เงียบลง ความคิดเห็นของคนต่อไปเลยนะครับว่าเอาชนะประเทศไทย เราไม่รู้ว่าใครจะชนะในครั้งนี้ระหว่างฟิลิปปินส์กับประเทศไทย เมื่อรู้ความจริงว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งจริงๆ เราไม่เคยรู้ว่าฟิลิปปินส์จะเอาชนะไทยได้ในตอนนี้ได้อย่างไร ดังนั้นอย่าสรุปว่าทีมฟิลิปปินส์จะแพ้ทีมไทย พวกเขายังไม่ได้เล่นเลย วันเสาร์นี้ความคิดเห็นอื่นๆเป็นลบไปหมดแล้ว คุณสามารถดูพวกเขาได้ เพียงเชื่อใจทีมหญิงของเรา พวกเขานั้นจะทำได้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ เราได้อันดับ4อีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า มาที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ เพียงแค่เหรียญทองแดง เราก็มีโอกาสที่จะชนะอินโดนีเซีย การปิดกั้นการป้องกันสิทธิ์มีเพียงฟิลิปปินส์เท่านั้น ความคิดเห็นของคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า ฉันหวังว่าเวียดนามจะเป็นแชมป์ในครั้งนี้ ฟิลิปปินส์นั้นจะได้เหรียญทองแดง ไปที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ เมื่ออินโดนีเซียแพ้ให้กับทีมฟิลิปปินส์ ฉันจะสู้ แม้ว่าพวกเขาจะสู้กับทีมชาติมหาอำนาจก็ตาม ไปที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ถ้าประเทศไทยและเวียดนามชนะ มันจะเป็นฟิลิปปินส์ปะทะอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่ง ไปที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าลูกบอลกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ Good luck โชคดีนะพวกเรา ไปที่คอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ต่อไปเลยนะครับคู่ต่อสู้กับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็ต้องทำลายคำสาปให้ได้ มาที่ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับฉันหวังว่าซีเกมในครั้งนี้เราจะส่งเด็กๆได้ลงเล่นเกมบ้างนะ มาที่คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับสู้กันฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าไทยเวียดนามลงเล่นเพื่อเหรียญทองส่วนฟิลิปปินส์อินโดจะลงเล่นเพื่อเหรียญทองแดง มาที่คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ต่อไปนะครับสู้ๆฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ต่อมาเลยนะครับการแข่งขันนี้แข่งวันไหนล่ะ ก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้านบนว่าวันเสาร์นี้ครับ มาที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับแค่เชื่อใจผู้เล่นฟิลิปปินส์ว่าเราจะทำได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับฉันหวังว่าวาเดสจะเป็นนักวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในโลก ไปที่ความคิดเห็นของคนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าอย่าประเมินฟิลิปปินส์ต่ำไปจนกว่าจะมีความหวังเพียงแค่ไว้ใจพวกเขาและให้ความภาคภูมิใจแก่พวกเขาบ้าง คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับพวกเขาทำได้พวกเราแค่ภาวนาให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปด้วยดี มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับแค่เหรียญทองแดงฉันก็มีความสุขแต่ถ้าจะมีความสุขมากกว่านี้ถ้าฟิลิปปินส์ได้เหรียญเงินสู้ๆนะ ความคิดของคนต่อมาเลยนะครับฉันหวังว่าเวียดนามจะเป็นคู่ต่อสู้เราต่อสู้กับชาติมหาอำนาจอีกครั้งสู้ต่อไป ไปที่ความคิดเห็นต่อมานะครับอินโดนีเซียจะเป็นคู่แข่งฟิลิปปินส์อีกครั้งหนึ่งเพื่อชิงเหรียญทองแดงอย่างแน่นอน ไปที่คอมเมนต์ต่อมานะครับไทยคือคู่ต่อสู้ของเราในตอนนี้ มาที่ความคิดเห็นของคนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศมหาอำนาจดังนั้นเราจึงรู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆแพ้หรือชนะมันไม่เป็นไรสิ่งที่สำคัญคือเราได้สู้ แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกับด้านบนนี้ว่าถึงแม้เราจะแพ้ให้กับประเทศไทยแต่เราก็ได้ไปชิงเหรียญทองแดงกัน คอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ต่อไปนะครับไทยปะทะฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ของคนต่อมานะครับมันยากที่จะได้เหรียญเงินและเหรียญทองแต่หวังว่าเราจะได้เหรียญทองแดง ความเห็นของคนต่อมานะครับได้บอกว่าหากฟิลิปปินส์มีข้อผิดพลาดในการเล่นทั้งหมดพวกเราจะพลาดได้แน่นอนจากนั้นจะไม่มีการต้อนรับที่ดี คอมเมนต์แฟนๆต่อไปนะครับทีมฟิลิปปินส์สู้เพื่อชนะตราบใดที่คุณได้สู้ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ขอให้โชคดีนะฟิลิปปินส์ คอมเมนต์แฟนๆต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าเกมนี้แข่งเมื่อไหร่นะ แข่งวันเสาร์วันที่ 13 พฤษภา เวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ไทยพบกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศ จากนั้นฟิลิปปินส์กับอินโดเราจะไปชิงเหรียญทองแดงกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ได้บอกว่าหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์กับประเทศไทย อัจฉราพรและก็ชัชชุอรเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในลีกตุรกี ดังนั้นเกมจึงไม่หยุดนิ่ง และพวกเขานั้นมีประสบการณ์มากขึ้นไปอีก ไปที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าทีมฟิลิปปินส์มีบางอย่างที่ต้องพูด ตราบใดที่พวกเราสามารถเอาชนะประเทศมหาอำนาจได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โชคดีฟิลิปปินส์ โชคดีโชคดี ความคิดเห็นคนต่อไปได้บอกว่า ไทยและเวียดนามชิงเหรียญทองแดง เหรียญเงิน ส่วนฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซีย ชิงเหรียญทองแดงแล้วก็อันดับ 4 ไปที่คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยกำลังโบกมือลา มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เหรียญทองไทย เหรียญเงินเวียดนาม อินโดนีเซียเหรียญทองแดง ฟิลิปปินส์ไม่ต้องพูด มาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ สิงคโปร์คาดว่าที่จะชนะเรา มันก็เหมือนกับกัมพูชา บางทีคุณอาจจะมีความทะเยอทะยานที่จะเอาชนะฟิลิปปินส์ได้ ความคิดเห็นคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่ามันเป็นสี่ชาติที่ต่อสู้กับฟิลิปปินส์ ไทย อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนามในรอบรอง มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ มันก็เหมือนกับประเทศไทยเพิ่งฝึกในซีเกม คู่ต่อสู้ของพวกเขาไม่มีความท้าทายใดๆ รอแค่เกมระหว่างไทยกับเวียดนามในรอบชิง แน่นอนว่าการต่อสู้ของแต่ละทีมนั้นเข้มข้นมาก มาที่คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่า เอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะถ้าคุณไม่เอาชนะฟิลิปปินส์ในการแข่งขันของฟิลิปปินส์ได้ มันควรที่จะเป็นทีมของเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศพบกับไทย ไปที่คอมเมนต์ส่วนสุดท้ายกันเลยนะครับ กับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์กัน แฟนๆฟิลิปปินส์ต้องเจอกับไทยในวันพรุ่งนี้ จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ แล้วนี้ก็จะเป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment และสามารถคอมเมนต์กันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน